ของกินจ๋า แตมมาแล้ว กินแหลกณวันเลือกตั้ง สวัสดีชาวเพลินจิตนะคะ วันนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันเลือกตั้ง พรุ่งนี้แตมก็จะไปกิน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Eatwithtam Channel นะคะ วันนี้แตมจะพาไปตะลุยกินของกินที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ไปกินร้านไหน คือมีร้านที่อยากกินหลายร้านมากเลยแบบว่าตวงติ่มซำ Maichi โจ๊กสามย่านแกงป่าสี่ย่าน เฝอหม้อไฟวงเวียนใหญ่ สุกี้สุกี้โรงพยาบาลธนนี่คืออยากกินมาก แล้วก็สุกี้สุกี้เฮเว่นอยากกินมากทุกคน แต่ไม่รู้จะท้องไหวไหม แล้วก็วันนี้มีโอกาสมากรุงเทพเดี๋ยวไปตะลุยกินดูว่าจะท้องไหวกี่ร้าน ลูกก๊อก็อยากกินค่ะ เป็นแบรนด์ของคุณเมย์ที่เป็นเครือของ Afteryou เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจำจะได้ไปกินร้านไหนหรือท้องจำจะไหวแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยว
Head southeast, then.
ถึงแล้วค่ะกับร้านค่ะถึงแล้วค่ะ อยู่กันละอยู่กับร้านที่กับร้าน Maichi นะคะ อันนี้เป็นร้านของเชฟแก้วนะคะทุกคน ซึ่งเขาอ่ะ มีประสบการณ์แบบเป็น executive chef ที่ชิคาโกประมาณสิบปี แล้วเขาก็มาทำร้านนี้ แล้วที่เนี่ย เรียกว่าซูชิเป็นคำเบิ้มมากทุกคน คือใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูฟัวการ์คือคำเบิ้มมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดูกันเนี่ยใหญ่แบบเท่าฝ่ามือทุกคน เดี๋ยวเราเราไปดูกันว่ามันใหญ่เบิ้มจริงไหมนะคะ ตามที่เขาบอกกันไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีเป็นแบบโคคัสด้วยนะคะ แล้วก็มีอยู่กันที่ร้าน Maichi นะคะ บรรยากาศนั่งสบายมากเลยค่ะทุกคน อืม อืม ทุกคนดู ใหญ่มาก นี่ ใช่ คนดูใหญ่มากจะกินยังไงให้ เร็วๆกูจะถ่าย คนดูดิ ใหญ่มากคุมข้าวไปหมดเลยหาข้าวไม่เจอเอานี่ข้าวค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่เหมือนปลาหมึกเลย อืม อร่อยมาก นี่คือคนใหญ่มากนี่ นี่ค่ะใหญ่มาก ใหญ่เหมือนปลาหมึกเลยอะ ปลาหมึกมันตัวเล็กนี่หว่า
ไม่ตัวเท่านี้
ฮะ
แบบในตัวเท่านี้
ใหญ่เท่าปลากระเบน
ไม่ถึง
ปลาแดดเดียวใหญ่เหมือนปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวหน้าตาเป็นไงยังไม่รู้เลย
ก็ปลาแดดที่มันเป็นก้างอ่ะ นี่นะคะ โอ้โหกินกระมิดกระเมียนมากแม่อ่ะ ไหนเป็นไง อร่อยไหม
อืม มันคือยังไม่แห้ง
โอเคโอเค นี่นะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ อันนี้อะไรนะ
อืม
อันนี้อะไรนะ
อ่าดากอนโหล
นี่ดราก้อนโรนะคะทุกคน มากับเหมือนซอสนี่ ข้างในจะเป็นปลาไหลแล้วแล้วก็สอดไส้ด้วยกุ้ง ใช่ปะ
กุ้งทะเบีย
กุ้งเทมปุระ ท็อปด้วยไข่ปลาแล้วก็อะโวคาโด นี่นะคะอันนี้จะเป็นเหมือนซอสคล้ายๆซอสศรีราชาเราจะชอบหวานหวานต้องกินอย่างนี้ ก็จะ เราก็จะ
อืม
และค่าเสียหายมื้อนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ
อืม ค่ะ ตรงนี้ก็มีเป็นร้านชาเขียว แล้วก็มีร้านธรรมดาค่ะ เราจอดรถกันที่ เอ็น พี อี นะคะ นี่กันจะไปเอารถค่ะ ก็ จอดฟรีนะคะ ที่นี่จอดฟรี ก็จอดอีกตึกก็คือเดอะเพร์ลก็จอดฟรีค่ะ ก็มีร้านเหมือนอิซากายะนะคะ ใช่อิซากายะหรือร้านญี่ปุ่น ตรงนี้ก็ อ๋อมีบะหมี่เนื้อริบอาย มีบุฟเฟ่ต์เหรอ เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน จะอิ่มมากแล้ว อ่าทุกคนไม่ใช่อันนั้น คือเราจอดอันนี้ค่ะทุกคน เป็นที่จอดรถของเรือฟรีที่ชิงนะคะ ก็กว้างๆค่ะทุกคน โอ้ร้านชีชีนี่ก็น่ากินนะคะทุกคน ย่านอารีนี่มันน่ากินไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตวงติ่มซำนะคะทุกคน ไปดูว่าจะได้กินไหมเนาะ อารีการ์เด้นนะคะทุกคน แถวนี้น่ากินสุดเลยค่ะทุกคน ทุกคนเราผ่านทุกที่เราก็อยากกิน โอ้ยทุกคน เราจะลองจะผ่านโจ๊กสามย่านทุกคน ใช่เปล่าวะ นี่อ่ะไม่ใช่ร้านส้มๆ ทุกคนเราจะต้องผ่านโจ๊กสามย่านเราอยากกินมากเลยอ่ะ เราจะได้กินไหมอ่ะ เนี่ยทุกคนโจ๊กสามย่าน ท้องเราจะ เนี่ยจะได้กินไหมอ่ะ ไม่ได้กินจ้ะ ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย โอ้ยทุกคนอยากกินทุกอย่างรสดีเด็ดเจโอ โอ้ยอยากกินหมดเลย ท้องไม่ไหววันเดียวกินไม่ไหว ทำยังไงดี ไม่ได้กินจ้ะไปต่อจ้ะโอ้ยทุกคนอยากกินทุกร้านอยากกินแบบตะโกนอยากกิน แต่กินไม่ไหว นี่ค่ะทุกคนนี้เราอยู่กันย่านสาทรป่ะ ของกินก็แบบน่ากินไปทุกอย่างเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปจบที่ร้านไหนนะคะ อยากกินไปหมดเลย ทุกคนคือของกินแบบอยากกินทุกอย่าง อยากกินทุกร้าน อยากกินทุกทาง อยากกินแบบตะโกนว่าอยากกิน ไม่รู้จะได้กินกี่ร้าน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เจอห้องน้ำนะคะ แล้วก็เลยมาแปลงโฉมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แปลงโฉมไปหนึ่งชุด ทุกคนตรงนี้ก็น่ากินตลาดนางลิ้นจี่จ้ะ นี่นะคะ เราอยู่กันที่เดอะมาร์เก็ต ค่ะ นี่ค่ะเราจะมาทุกคน เป็นร้าน
นี่นะคะแบรนด์ลูกก๊อนะคะ ก็คือเป็นในเครือของ Afteryou แล้วชื่อลูกก๊อนะคะ ก็มาจากชื่อคุณพ่อของคุณเมย์นะคะ ก็คือลูกก๊อคือลูกของก๊อพ่อคุณเมย์ชื่อก๊อก็เลยตั้งเป็นชื่อลูกก๊อค่ะทุกคน ใครมองหาความสดชื่นแนะนำที่นี่เลยนะคะ มีแบบผลไม้สด น้ำปั่น น้ำปั่นสกัดเย็น แล้วก็มีผลไม้แบบ
ก็น้ำนางเอก
แล้วก็ที่สำคัญมีเป็นแบบเหมือน ยำผลไม้ทุกคนก็เลือกได้เลยกะปิน้ำปลาน้ำตาลอะไรเงี้ยมีแบบให้เลือกแบบใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าอันนี้ก็จะเป็นยำแบลที่ตำเลือกมานะคะก็ใส่องุ่นใส่ฝรั่งใส่ชมพู่นะคะ แล้วอันนี้คือน้ำฝรั่งปั่นค่ะผงบ๊วยชื่อหมวยอินเตอร์นะคะก็คือเป็นน้ำฝรั่งปั่นทุกคนแล้วใส่ผงบ๊วยรสชาติดีมากบอกเลยห้ามพลาดแล้วคือหกสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ แล้วอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ห้ามพลาดคือจัดจ้านในย่านนี้ค่ะเป็นมะม่วงเปรี้ยวปั่นราดซอสน้ำปลาหวานนะคะทุกคนคิดดูดิ ราดซอสน้ำปลาหวานแล้วก็มีมีอย่างเมนู Thailand Only นะคะก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวปั่นราดซอสกะปิหวานทุกคนดูดิ create มากเลยค่ะแล้วคืออร่อยมากๆเลยอย่างของหมวยเอ่อหมวยอินเตอร์ของตามที่ตามสั่งมานะคะหกสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็มีสั่งน้ำนางเอกนะคะก็แปดสิบเก้าบาทก็จะเป็นแบบรวมส้มหลากหลายพันธุ์นะคะแล้วก็แบบมีใส่แยกกากในเนื้อค่ะ แล้วก็ที่ตำสั่งอีกอย่างหนึ่งก็เป็นยำแบลนะคะยำแบลก็จะเป็นแบบผลไม้สามอย่างใส่พริกเกลือสดน้ำตาลปี๊บสดนะคะราคาหกสิบห้าบาทค่ะ
นี่ค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับร้านลูกก๊อเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านตวงติ่มซำนะคะทุกคนเราเก็บของมากิน ไปดูกันค่ะว่าเรา จะกินไหวอีกไหมแล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจ ทุกคนและความลำบากก็คือเราก็จะเปลี่ยนชุดบนรถไปเลยนะคะ นี่ความวุ่นวายนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน นี่ชุดที่สองอันนี้ก็ชุดที่สามแล้วจ้ะ ความวุ่นวายเกิดขึ้นรถติดมากทุกคน โอ้โหตลาดของกินต้องน่ากินแน่ๆเลยตลาดอะไรก็ไม่รู้ อะไรอะถนนจะตลาดจะอะไรจันจันนะ อุ้ยมีแต่ของน่ากินโจ๊ก โอ้ย ทุกคนนี่คือกุ้ยช่ายสะพานหันนะคะแต่ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าวุ่นวายมากเลยค่ะ โอ้แถวนี้ก็ของกินเยอะทุกคนข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น โอ้ยแต่ว่ารถติดมากแม่อันนี้อะไรอะ สะพานสามข้าวต้มเป็ดอันนี้ก็น่ากิน นี่ทุกคนร้านกินกันจังก็อันนี้ก็อร่อยทุกคนถูกด้วยทุกคน มีน้ำดำมีแบบน้ำจิ้มพอนสึอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยมีแต่ของน่ากินตายแล้วทุกคนเนี่ยทำไมคนเยอะจังขนาดเนี้ยอ๋อขายทุเรียนโอ้นึกว่าร้านเด็ดนะ ปอประทีปอะไรนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือก็น่ากินทุกคนโอ้ อ๋ออันนี้ก็ชาเทียมแล้วนี่ อืม หมูกระอุ้ยเฮงเฮงเฮงทุกคนร้านนี้ฉันก็อยากกิน โอ้ย
เออมันจะจอดได้นะ
จริงอ่ะทุกคนจะมีที่จอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่ค่ะเราจะถึงร้านตวงกันแล้วนะคะทุกคน นะคะทุกคนเราได้ที่จอดแล้วติดกับร้านตวงเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กินไหม นะคะ อืม ร้านนี้เสร็จฉันก็จะไปกินต่อนะจ๊ะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนก็ถึงเลยนี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะก็ต้องรอกันอยู่ก็นี่ค่ะถึงแล้วนะคะทุกคนตัว แต่ได้แล้วทุกคน คือมันก็ นั่นแหละ นี่ค่ะกลับบ้านนะคะคนเยอะมากทุกคนแล้วก็ รอนะคะ อืม นี่ค่ะต้องรอนะนี่ค่ะ ไม่ได้กินที่ร้านนะคะเพราะว่าร้านจะปิดแล้วเขาบอกว่าให้สั่งกลับบ้านจะเร็วกว่านะคะเราก็นั่งรอนะคะทุกคน อืมดูคน นี่ค่ะไม่ได้แล้วก็สั่งกลับบ้านเร็วกว่าเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะเมื่อกี้เพิ่งมาก็เจอคิวคิวสี่สิบหกเพิ่งได้แล้วคิวห้าสิบแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วค่ะทุกคนทานบนรถกันนะคะ ระหว่างรอ อร่อย
นี่นะคะมาถึงเราก็จะเห็นเป็นบัตรคิวนะคะ สีชมพูก็คืออ่าบัตรคิวทานในร้านนะคะ ส่วน บัตรคิวสีขาวข้างล่างก็คือบัตรสั่งกลับบ้านนะคะ ทุกคนถ้าสั่งกลับบ้านคือแป๊บเดียวค่ะ ถ้าจังหวะที่ได้แบบเขาทอดเผือกทอดเสร็จก็คือแบบก็ได้เร็วเลย แต่ถ้าจังหวะที่แบบต้องรอก็คืออาจจะต้องรอทอดเผือกทอดก่อนนะคะ ทุกคน คนค่อนข้างเยอะค่ะ มีแบบเดินมาผ่านมาตลอดเลยตั้งแต่ตามมานะคะ นี่ขนาดจะสี่โมงแล้วนะทุกสามโมงกว่าๆสามโมงครึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะจะเป็นการทอดเผือกทอดนะคะ ของเด็กของตัวเผือกทอดนะคะ ข้างในเขาจะมีเหมือนเป็นไส้แบบคล้ายๆหมูแดงไม่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหมูแดงหรือเป็นกุ้ง แล้วก็มีด้วยเห็ดหอมนะคือทานแล้วคืออร่อยมากค่ะ ทานกับต้องทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ ทุกคนคือลงตัวก็คือกรอบฟูไม่อมน้ำมันค่ะ
นี่นะคะทุกคน ฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวไปดู ข้างในเราไม่นั่งเพราะว่าคนเยอะมาก
แล้วที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นเหมือนน้ำจิ้มพริกเผาน้ำจิ้มน้ำพริกน้ำพริกเผานะคะ ก็คือหอมกระเทียมสุดๆค่ะไว้จิ้มกับพวกติ่มซำอะไรอย่างนี้ ส่วนซอสเอ่อติ่มซำที่เป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ตัวตำชอบนะรสชาติมันจะออกหวานๆนิดนึง แต่ว่าแป้งจะค่อนข้างหนาแป้งจะคล้ายๆเส้นใหญ่ แต่ตัวหมูแดงค่อนข้างดีเลยค่ะ รวมแล้วก็ชอบแล้วก็มีเมนูที่ชอบหนึ่งก็คือเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งแต่ไม่ได้สั่งนะ วันนี้ตำอยากกินหมูแดง แล้วมื้อนี้นะคะก็หมดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
ได้มาแล้วนะคะทุกคนฝนก็ตกนะคะ ก็คือต้องซื้อไปกินที่บ้านนะคะคนเยอะน่ากลัวมากแม่ นี่ค่ะ ไปค่ะเราจะไปกินต่อแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะลิสกินตวงติ่มซำที่ต้องเทคกลับบ้านค่ะ ไปค่ะไปต่อกันแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนร้านตวงติ่มซำค่ะทุกคนก็คือจอดในตึกตรงนี้นะคะเนี่ย ตึกที่เราเข้าไปจอดมาสี่สิบบาทชั่วโมงละสี่สิบบาทแต่ไม่ถึงก็คือเทคเอาท์กลับบ้านค่ะคนมาเรื่อยๆนะคนขายดีขนาดนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างนะคะวันนี้ก็น่ากินอะไรอะโจ๊กหมูทอง อ๋อ ไปค่ะเราไปต่อกันค่ะอย่าไปหยุดนี่ค่ะเราได้มาแล้วค่ะเราสั่งมาเป็นฮะเก๋าหนึ่งขนมจีบกุ้งหนึ่งเผือกทอดค่ะสองแล้วก็อะไรอีก ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงหนึ่งหรือสองเนี่ยได้แค่หนึ่ง
สอง
หนึ่ง มัน
นี่ไง
ไม่รู้หนึ่งหรือสองเนี่ยค่ะ
อ้าวมันบอกหมดเหรอ
ซาลาเปาไส้เออบอกหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วตัวเองเอาเผือกทอดไปได้ปะเนี่ย
ทั้งหมดร้อยเก้าห้า
มีเผือกทอดสองลูกด้วยเหรอ
ใช่นี่ไงเผือกทอด
อ๋อ
นี่ค่ะแล้วก็ได้เผือกทอดมาแล้วค่ะทุกคนร้อนๆเลยก็คือเพิ่งทอดเสร็จ เราได้แล้วเดี๋ยวเก็บไปดู ขนมจีบกุ้งฮะเก๋าค่ะทุกคน อะไรอีก เอ้ยได้แค่หนึ่งกองเอาคิดเงินถูกปะเนี่ย
ลองบวกดูดิ
ตายห่า สี่สิบ
เขาเขาไม่ได้ดูนะเมื่อกี้เขาว่ามันได้สอง
แล้วก็อันนี้เป็น กัวอะไรวะก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงค่ะทุกคนอร่อยมากอันนี้ชอบมากแล้วก็ไม่แพงด้วยเท่าไหร่นะ สี่ใช่ป่าวะ
สี่ห้าบาท
สี่สิบห้าบาทเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงทุกคนดูก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงน่ากินไหม นี่จ้ะแป้งบางๆก็ไม่บางมาก หมูแดงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะเรามาชิมเผือกทอดนะคะระหว่างทางที่จะไปกินเอ่อเฝอวงเวียนใหญ่ค่ะ อืม เออมากว้า นี่ค่ะ เออเผือกทอดเขาอืม นี่คือเผือกทอดค่ะทุกคนอืม นี่ค่ะเผือกทอด อืม ข้างในเขาเหมือนใส่อะไรอ่ะ ไม่รู้อะ กรอบมากนะเนี่ย
จิ้มไปเลยสิ
คนดู ทุลักทุเลเนาะ ถ้ากินที่ร้านมันจะได้อีก feel นึงแต่คือคนเยอะมากนั่งอัดเป็นปลากระป๋องแล้วแบบเขาบอกว่า อะไรอ่ะ พี่สั่งกลับบ้านเถอะ เพราะว่าปิดสี่โมง อืม ก็เลยต้องมานี่จ้ะ แต่ก็ดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไปกินเฝอสุก เอ่อ เฝอวงเวียนใหญ่นะคะ ร้านโปรดของเรากันค่ะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันแล้วนะคะ อันนี้ชิมพอหอมปากหอมคอดู ใครแบบหาติ่มซำแบบราคาไม่แพงอย่างเงี้ย อันนี้เขาเป็นเชฟอะไรนะ
แชงกิล่า
เชฟเชียงกิล่าเก่านะ ของร้านตวงเนี่ย ก็ลองไปแวะทานกันได้นะคะ ที่ตวงติ่มซำ ที่ตามชอบมากคือชอบก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงอร่อยมาก ฮะเก๋าของเขาก็ดีค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกินกันต่อนะคะ บ๊ายบาย
แล้ว
คน ตอนนี้รถติดมากค่ะ อืม แล้วฝนก็ตกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านเฝอที่ฉันชอบกิน แต่ว่าอีกห้านาทีถึงร้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าร้านเฝอสุกี้หม้อไฟจะเป็นยังไง ไม่ใช่เฝอวงเวียนใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ในวันที่ฝนตก และถนนสี่เลนก็คือรถติดมากจ้า จะมีที่จอดไหมนะ นี่ค่ะ ร้านนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็นั่งได้นี่ มีที่จอดนะคะ ก็มาต้องมาจอดด้านหลังนะคะ เขาให้มาจอดข้างหลัง อ๋อ เขามีที่จอดรถ นี่ค่ะทุกคน เผลอเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ค่ะทุกคน เฝอหม้อไฟค่ะ นี่ค่ะ นี่ มีข้างในร้านด้วยนี่ค่ะ อืม อะไรมั่ง หมูมาแล้วค่ะ ค่ะ นี่ไอ้น้ำจิ้มเฝอนะคะทุกคน อืมนี่ค่ะได้แล้วค่ะ นี่คือน้ำจิ้มเฝอ ปลากระพง ชีส เบคอนลมควัน หมู เส้นเป๊ะเลย
อืม
อืม
นี่มวยนี่สิ
อืมอืมอืม
นี่ค่ะ ถึงขั้นตอนการปรุงน้ำจิ้มนะคะ เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้สองแบบก็คือใส่ด้วยกันค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆซอสดำเหมือนซีอิ๊วดำอะทุกคน รสชาติจะหวานๆ แล้วก็ใส่พอประมาณตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ให้เพิ่มความเผ็ดด้วยเป็นคล้ายๆซอสพริก ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าซอสพริกศรีราชาไหม ก็ลักษณะคล้ายๆค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียม พริก มะนาวตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็คนจะบอกว่าน้ำจิ้มรสชาติจะออกหวานๆนะคะ ถ้าอยากให้เผ็ดหน่อยเราก็จะอาจจะต้องใส่ตัวพริกแดงเข้าไปเยอะหน่อยค่ะ แต่อร่อยมาก อร่อยจนแตมซื้อกลับบ้านนะคะ ชอบมาก แต่ซื้อแค่พริกดำนะคะ เพราะคิดว่าไอ้สีแดงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นคล้ายๆซอสสีซอสพริกศรีราชา เดี๋ยวจะเอาซอสพริกศรีราชาที่บ้านใส่ก็ได้ แล้วเมื่อเราทานเฝอนะคะทุกคน เราก็ต้องทานเส้นเฝอค่ะ ซึ่งเส้นเฝออันเนี้ยนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับเส้น เหมือนคล้ายๆเส้นเล็กอะทุกคน อืม อร่อยมาก บอกเลยอย่าพลาดนะคะ แล้วก็เต้าหู้ชีสนะคะ ควรสั่งอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญที่นี่เขามีไอศกรีมขายด้วยนะคะ อร่อยอีกด้วยค่ะ แต่อิ่มมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
อิ่มมากทุกคนอิ่มแบบตะโกนว่าอิ่ม อิ่มมากไม่ไหวแล้ว ได้น้ำจิ้มกลับบ้านนะจ๊ะ เออ อิ่มมากตอนแรกจะไปกินอะไรนะ หม่าล่าต่อไม่รู้จะไหวไหม แต่น่าจะไม่ไหวแล้วแหละวันนี้ เนี่ยค่ะก็จบแล้วค่ะกับคลิปกิน ที่กรุงเทพวันนี้นะคะในวันเลือกตั้งโอเคค่ะบ๊ายบาย
คนคือเราอิ่มมาก คืออ้วกได้อ้วกได้แล้ว <coughs> โอ้ย ไม่ไหวแล้วทุกคน กินเยอะมาก โอ้ยทริปนี้คือแบบ จุกๆ นี่ขนาดยับยั้งนะทุกคน เดี๋ยวรอดูติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าตันจะพาไปตะลุยกินที่ไหนหรือไปเที่ยวไหนนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ วันนี้คือกินแบบ summer sale กระหน่ำ มีร้านที่อยากไปกินอีกเยอะมาก แต่มันไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ท้องจะแตกตายแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเราติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าตันจะพาไปเที่ยวไหนพาไปทำอะไร ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย